กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกันยามเช้าๆนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วนะคะ หลายๆท่านรอคอยอยู่นะคะ งวดที่แล้วนะคะ ไม่เข้าจากเข้ากันมาติดๆนะคะ ประมาณ สี่ห้างวดเลยนะคะ เข้ามาติดมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยงวดที่แล้วนะคะ อย่าไปโทษนะคะ คุณบูมนะ บางท่านบอกว่าคุณบูมมาพูดหรือเปล่าหรือไม่เข้านะคะ ไม่ใช่นะ แนวทางอย่างบอกที่หนูบอกเลยนะคะ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะ การคำนวณของหนูเองแหละนะคะ แล้วก็ที่สำคัญชื่นชอบคุณบูม คุณบูมแม่นมากนะ เป็นอาจารย์ที่แม่นนะสายเม็ดเดียว ชอบเม็ดเดียวนะคะ ชอบรู้เดียวนะคะ ไปเลยค่ะ ดูได้รับชมได้ที่แนวทาง บี เอ นะวิเคราะห์ตัวเลขนะ คุณบูมจะอยู่แนวทางช่องนั้นเลยนะคะ เสียงหล่อๆของเขานะคะ ก็อยู่อยู่แนวทางช่องนั้นนะคะ ส่วนเสียงแวดๆอย่างหนูนะคะ <laughs> ก็อยู่แนวทางช่องนี้เลยนะคะ คนบ้าหวยรวยแน่นอน เจอกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดเยอะๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่กดตามบ้าง กดให้ด้วยนะจ๊ะ นะไม่ใช่ดูแล้วผ่านไปเดี๋ยวถึงเวลามาจะดูอีกทีหาไม่เจอซะงั้นนะคะ แนวทางวันนี้ของเรานะคะ จะเป็นแมวแนวหรือแมวแมวนะคะ จะเป็นแมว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 นะคะ จะเป็นแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วนะ พูดเยอะไปนิดนึงนะ อาจจะเบลอๆนิดนึงนะคะ วันนี้อาจจะแบบสดใสล่าเริงนะคะ เป็นคนที่ชอบแต่งตัวไม่เหมือนใครนะคะไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนใครแตกต่างกันไปนะคะเนาะสีผมก็เหมือนกัน <laughs> ยังตลกนะคะ วันนี้นักเหมือนนักเรียนแบบเรียบร้อยอะนะคะอ่ะ แนวทางวันนี้ก่อนที่จะไปเข้าแนวทางเข้าคำคมกันสักนิดนึงนะคะ อาจจะโดนใจใครหลายๆคนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ วันนี้ขอให้ลาวนะคะ สุดปังกันไปเลยนะคะ ขอทุกท่านนะจงได้สามตัวไปเลยนะคะสามตัวจงมาสามตัวจงมานะคะก็ท่องกันไว้สามตัวจงมาสามตัวจงมานะคะนะอ่ะแนวทางนะคะของเรามีพร้อมสมุดปากกาพร้อมหรือยังจ๊ะ นี่ดูสีดิ สีสีเขาเรียกว่ากรอบโทรศัพท์หนูนะคะ เห็นไหมยังเป็นพาสเทลเลยนะคะ ก็เหมือนเสื้อหนูเลยสีเดียวกัน นี่ดูดิคุณผู้ชม วันนี้แบบแบ๊วๆมากใสๆมากเลยนะคะแบ๊วๆใสๆนะคะ เขาเรียกว่า ยิ่งอายุเยอะนะคะ เรายิ่งต้องอัพตัวเองให้ลงอายุน้อยลงนะคะ <laughs> ให้ทันลูกหน่อยอ่ะสำหรับคำคมนะคะวันนี้ขอเสนอคำว่านะคะ ทะเลนะคะชีวิตนะหากว่ายด้วยความคิดก็จะไม่จมนะ หากว่ายด้วยอารมณ์ก็จะไม่รอดนะคะ หาดทรายนะไม่ว่าจะโดนนะคะเหมือนหาดทรายนะไม่ว่าจะโดนเหยียบย่ำแค่ไหนนะ เช้าวันใหม่นะคะก็กลับมาเรียบและสวยงามเสมอนะคะ เหมือนกับใจเราเลยค่ะว่าไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพียงแค่เรามีสตินะคะ และปรับสติปรับอารมณ์นะให้เข้านะคะ ใจเราก็เหมือนเดิมนะคะ ก็เหมือนทะเลหลายๆท่านบอกว่า เวลาแบบทุกข์ใช่ไหมคะชอบไปทะเลนะคะ เหมือนกันนะคะ ทะเลเป็นสิ่งที่แบบว่า มันคือแบบรวบรวมทุกอย่างไว้กับเราได้นะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำนะคะทำให้สงบร่มเย็นหาดทรายทำให้บำบัดเท้าเราด้วยนะคะ แล้วก็มองไปถึงท้องฟ้านะคะเนาะเปลี่ยนตลอดตลอดตลอดนะคะ ก้อนเมฆใช่ไหมคะเหมือนเรานั่นแหละทุกคนก็สู้ๆใครที่เหนื่อยใครที่ท้อใครที่ทุกข์นะคะ วันหนึ่งนะคะ อ่าวันหยุดวันหนึ่งไปเที่ยวทะเลกันบ้างนะคะเที่ยวทะเลผ่อนคลายนะคะสไตล์เราเลยนะคะทำให้เราชีวิตกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะเนาะ move on นะคะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะในทุกๆวันได้ในการเริ่มต้นการทำงานนะวันไปสักวันอาทิตย์ก็ได้ยามเย็นๆนะคะไปนั่งสักครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะไปรับลมเย็นๆไปรับบรรยากาศดีๆบริสุทธิ์นะคะแล้วเราก็มาทำงานกันนะจะได้มี การทำงานที่สดใสนะคะเริ่มต้นใหม่ของชีวิตดีไหมคะนะทะเลบอกให้เราสู้ๆและนับภาษาอะไรกับเราใช่ไหมคะจะไม่สู้ๆได้ยังไงบางคนเหนื่อยกับงานนะเหนื่อยจากอะไรนะ เนาะ ก็อยากจะบอกน้องเอกก็อยากจะบอกทุกท่านนะคะสู้ๆกันไว้นะคะแนวทางเรามาเริ่มกันดีกว่านะพูดเยอะแล้วหลุดเรื่องไปละอ่ะแนวทางของเรานะคะวันที่ห้ามีนาสองพันห้าร้อยที่ผ่านมาลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วนะคะออกหนึ่งหนึ่งห้า ล่างออกหนึ่งหนึ่งนะคะซึ่งงวดที่แล้วไม่เข้านะคะขออภัยด้วยค่ะ ลุยกันต่อนะสำหรับแนวทางวันที่เก้านะคะมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วนะคะเด่น สาม ลองสี่ เน้น สามสอง สามเก้า สามเจ็ด ลอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก กัน สามแปด ห้าเจ็ด หกสามเก้า หกสามเจ็ด หกสามสองนะคะก็แนวทางเนาะ <laughs> แนวทางเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะคะแต่พูดเยอะก็แบบไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลนะคะก็จบไปแล้วนะคะกับแนวทางนี้นะคะแล้วใครอยากพูดคุยกันต่อก็มาคุยกันต่อได้นะคะสำหรับเนี่ยหลังท้ายคลิปนี้แหละก็ เป็นไงกันบ้างแต่ละท่านแต่ละจังหวัดนะคะช่วงนี้จะปิดเทอมแล้วนะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสักหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวซิคอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยวเราไม่มีอะไรคุยกันบางคนไม่กล้าคอมเมนต์บางคนดูแล้วแบบไม่กล้าคอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์กันหน่อยนะคะเนาะคอมเมนต์กันหน่อยนะคะคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์นะคะสร้างกำลังใจให้กับคนคำนวณนักคิดนะคะได้อย่างดีเลยจริงๆนะคะเนาะเหมือนหนึ่งกำลังใจที่บอกกันนะนะอ่าน้องเอกเป็นไงบ้างเป็นห่วงกันบ้างนะคะหายไปไหนนะคะพูดคลิปวันหนึ่งหายไปวันหนึ่งนะคะก็เนี่ยแหละคือคอมเมนต์นะคะทำให้หนูแบบกระเตื้องกระเตื้องกระเตื้องตัวเองนะคะเนาะแล้วก็ แนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวนึงซินะคะให้หนูหน่อยนะคะสำหรับครอบครัวนะใช้คำว่าครอบครัวเลยนะครอบครัวหนูมีเหมือนแบบเยอะเลยนะหลายๆท่านบอกโอ้โหครอบครัวเหมือนเยอะเลยนะคะมีแค่หนูคุณบูมนะคะลูกๆสองคนเท่านั้นเองนะคะเราไม่มีใครมากมายนะคะเพราะเราสู้ชีวิตกันมาสี่คนนะคะหนูจะบอกเลยถ้าหลายๆท่านเคยแบบรับชมคลิปหนูแล้วเนาะวันนี้ก็มาเล่าเรื่อง ประวัติสักนิดนึงนะคะก่อนที่จะมาเป็นเอได้นะทุกวันนี้มาเป็นบูมได้ในทุกวันนี้นะคะเราก้าวขับก้าว เขาเรียกว่าเราเราก้าว ผ่านคำว่าหลายๆอย่างอุปสรรคคำดูถูกนะคะหรือว่าหลายๆอย่างเลยนะอยากทุกท่านนะคะจงสู้ๆจงเชื่อมั่นจงศรัทธาจงศรัทธาในตัวเองนะคะศรัทธานะคะต้องมีในตัวเองนะคะไม่ว่าอย่าโทษตัวเองนะคะว่าทำไมเราเกิดมาจนหรือว่าเราเกิดมาแบบไม่ดีเลยเกิดมาไม่ฉลาดเหมือนคนอื่นหรือว่าเราเกิดมาแบบ ทุกคนนะคะหนูบอกเลยว่ามี มีเขาเรียกว่ามีพรสวรรค์ของตัวเองนะคะมีพรสวรรค์ของตัวเองเดี๋ยวจะมาเองนะคะในวันที่ในในวันแล้วเวลาที่เหมาะสมหนูเชื่ออย่างนั้นนะคะเหมือนหนูกับคุณบูมอะนะหนูบอกเลยสมัยก่อนหนูทำงานเป็น พี ซี คุณบูมเป็นวินขับวินเองขับวินขับรถเองนะคะเนี่ยเราผ่านกันมาเนี่ยเดินเจอทั้งคำดูถูกเจอคำทั้งเหยียดหยามเจอคำหลายๆอย่างนะคะจงเอาตรงนั้นนะคะมาเป็นกำลังใจมาเป็นเอา คำพูดของเขานะคะมาเครียดแค้นนะคะเอาคำพูดของเขามาเป็นแรงผลักดันนะคะให้กับตัวเองนะแล้วก็สู้ๆสู้ๆสู้ๆหนูเชื่อว่าทุกคนนะคะจะก้าวผ่านแล้วก็จะสำเร็จได้เหมือนหนูกับคุณบูมนะคะนะถ้าใครมองหนูเป็นไอดอลนะคะหรือว่ามองคุณบูมเป็นไอดอลก็ขอบคุณมากๆนะคะหนูกับคุณบูมไม่มีประสงค์ร้ายกับพี่ๆอยากให้พี่ๆนะคะทุกคนนะ สู้ๆสู้ๆเลยนะคะกับอุปสรรคที่เจอในตอนนี้นะคะหรือว่า หลายๆคนอาจจะมีแบบดีอยู่แล้วอะนะหนูไม่ได้สอนคนที่ดีอยู่แล้วนะคะหนูให้กำลังใจกับสำหรับคนที่อยากต้องการกำลังใจใครไม่ก็ต้องการกำลังใจก็ผ่านได้เลยออกได้เลยนะคะใครที่ต้องการกำลังใจก็รับชมนะคะใครที่ท้อแท้อยู่นะคะรับชมแนวทางลาวพัฒนาเสร็จแล้วก็มารับชมช่วงต่อกันได้เหมือนแบบช่วงทอล์กอะช่วงพูดคุยกันไปนะคะเนาะไม่มีอะไรจะคุยจริงๆนะคะแล้วก็อยากจะคิดถึงทุกคนเลยนะบางครั้งอยากจะแบบไลฟ์สดอะถ้าอยากให้ไลฟ์สดบอกนะเดี๋ยวจะไลฟ์สดพูดคุยกันนะไม่ได้พูดคุยแนวทางนะพูดคุยอย่างนี้แหละนะคะแล้วก็อย่าลืมนะบอกสถานที่หนึ่งท่องที่ท่องเที่ยวหนึ่งท่องเที่ยวมานะคะที่เราไปกันได้ทั้งครอบครัวแล้วเราก็จะไปเจอกันได้ด้วยนะใครที่มีรีสอร์ทสวยๆมีน้ำตกนะคะก็บอกกันได้เลยหนูจะไปอุดหนุนนะไปเที่ยวด้วยในเที่ยวน้ำตกด้วยนะคะดีไหมคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเนาะพูดกันเยอะแล้วพี่ๆอาจจะเบื่อกันแล้วนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครรับชมจนจบขอให้เฮงขอให้รวยคิดหวังสิ่งใดสำเร็จดังใจปรารถนาขอให้เป็นมหาเศรษฐีเศรษฐีมหาเศรษฐีค่ะทุกคนเลยนะคะสู้ๆสู้ๆนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ